เตือนหลายรอบแล้วไม่ฟัง พ่อเอกถึงกับทนไม่ไหว ถึงกับต้องออกมาโพสต์แบบนี้ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องเล่าวเนาะครับผมเนาะข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าต้องบอกว่าเดือดกลางดึกเนาะครับผมเนาะเมื่อทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์พี่น้องอ่าพร้อมแคปนะครับผมเพจเพจหนึ่งที่นำรูปอีหลาน้อยเฮามักเอารูปอีหลาน้อยเฮาไปแปะกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมอ่าทางพี่กันจอมพลังอ่าทางกู้ภัยหรือแม้กระทั่งอ่าอุบัติเหตุนะครับผมเนาะมักเอารูปอีหลาน้อยเฮาไปแปะ ซึ่งก็มี FC แฟนคลับ เตือนหลายครั้งเนาะครับผมเนาะสำหรับเพจนี้ว่าเฮ็ดแบบนี้มันบ่เหมาะสมเฮ็ดแบบนี้มันบ่ถูกต้องบ่สมควรเอารูปอีหลาน้อยเฮาไปแปะในเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งถามว่าเนาะครับผมเนาะผลได้ผลผลดีกับผลเสียพี่น้อง ผลเสียมันเยอะกว่าอยู่แล้ว ถ้าคนรู้จักอีหลาน้อยเฮาน่ะ จะรู้ว่าเออ เรื่องนี้เนาะครับผม เขาเอามาแปะซื่อๆมันบ่แม่นเรื่องจริง แต่ถ้าคนไม่รู้จักเนาะครับผม อีหลาน้อยเฮาเขาจะมองว่าเด็กแม่หญิงผู้นี้เป็นไผมาหาแสงบ่จะเอาเรื่องนี้มาสร้างกระแสให้เจ้าของบ่คนภายนอกที่เขาบ่รู้เขาจะมองแบบนี้เนาะครับผมเนาะซึ่งมันส่งผลเสียให้กับตัวน้องตัวศิลปินของน้อง ซึ่งทางเพจนี้ก็พยายามเฮ็ดแบบนี้มาตลอดเนาะครับผมเนาะนั่นก็คือเอารูปอีหลาน้อยเฮาไปแปะในเหตุการณ์ต่างๆ ทางพ่อเอกเนาะครับผมเนาะทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ได้ออกมาโพสต์พร้อมแคปเนาะครับผมเนาะรูปจากเพจบ่าววิทย์มักหมอลำสตูดิโอชาแนลเนาะครับผมเนาะพร้อมข้อความที่ว่าสิหากินพ่อส่ำนี้บ่ย้านเขาบ่กดไลค์ให้เอารูปไปใส่เห็นหลายรอบแล้วช่องนี้ว่าซั่นเด้นี่คือโพสต์ของทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะครับผมเนาะเพิ่นได้ออกมาโพสต์อ่าพร้อมแคปรูปของทางเพจบ่าววิทย์มักม่วนมาลง แฟนคลับ FC ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันหลายเลยพี่น้องงึดโยงเกือบทุกโพสต์อีกแล้วติเจอทุกโพสต์ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง โอ้ยเนาะงึดคัก รวมพลังทุกคนไปกดรายงานมันครับอ่างึดหลายงึดเนาะครับผมเนาะอ่าหลายคนกะ บอกว่ามันบ่สมควรนั่นล่ะพี่น้อง ไม่สมควรที่จะทำแบบนี้นะครับผมเนาะ คอนเทนต์มีเยอะแยะ คอนเทนต์ดีๆ มีมากมายนะครับผมเนาะ ซึ่งตัวบ่าวอีสานเองก็บ่ได้บอกว่าคอนเทนต์บ่าวอีสานดีเนาะครับผมเนาะ อ่า แต่เนาะครับผมเนาะ สิ่งที่เฮาควรให้กับศิลปินนั่นคือให้เกียรตินะครับผมเนาะ ให้เกียรติศิลปิน และก็เบิ่งถึงความเหมาะสม ความไม่เหมาะสม ทางช่องบ่าวอีสาน เอาทางเพจบ่าวอีสาน หรือทาง อ่า แอปฟ้าของบ่าวอีสาน อาจจะเป็นคลิปที่มาจากหลายๆช่องนะครับผมเนาะ แต่เราให้เครดิตและบ่าวอีสานย้ำอยู่เสมอว่าคลิปนั้นต้องลงอย่างน้อย แปด ชั่วโมงขึ้นไปเนาะครับผมนั่นคือต้องให้ต้นคลิปเพิ่นได้ยอดวิวแบบเต็มๆก่อน ให้ต้นคลิปเพิ่นทำงาน ให้ได้ยอดวิวแบบเต็มๆ ซึ่งเข้าไปเบิ่งได้เลยทางเพจของบ่าวอีสานน่ะ อย่างน้อยๆเนาะครับผมเนาะ คลิปคลิปนั้นที่บ่าวอีสานนำไปลง อาจจะเป็นคลิปมาจากทางช่อง YouTube เนาะครับผมเนาะ อ่า ส่วนมากจะเป็นของทางเสี่ยนนท์ ซึ่งคลิปของเสี่ยนนท์จะผ่านไปแล้ววันสองวัน สามวัน อาทิตย์ เป็นอย่างหน่อยเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานจังเอาบางส่วนบางตอน อ่า ที่เป็นช็อตตาฮักตาฮักของอีหลาน้อยเฮามาตัดลงแล้วก็ให้เครดิตใต้ภาพ ซึ่งเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็เคยเตือนคือกันว่า อ่า เคยโพสต์เตือนล่ะพี่น้อง ก็มีหลายคนบ่พอใจ เว้า เว้ากันตรงๆว่ามีหลายคนบ่พอใจบ่าวอีสานถึงกับบล็อก ถึงกับเลิกเป็นเพื่อนกับบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ เมื่อบ่าวอีสานโพสต์เตือนว่า การเฮ็ดแบบนี้เนาะครับผมเนาะ อ่า ควรให้เกียรติต้นฉบับอย่าง อย่างน้อยๆก็ให้ต้นฉบับ อ่า เพิ่นลงเนาะครับผมเนาะ จักแปดชั่วโมง จักมื้อหนึ่งก่อน เพื่อให้ยอดวิวต้นฉบับได้แบบเต็มที่ อ่า ให้ต้นฉบับเพิ่นได้ทำงานแบบเต็มที่ก่อน เราจั่งนำมาเสนอข่าว เราจั่งนำมา อ่า ลงเนาะครับผมเนาะ ถ้ามันบ่แม่นเรื่องแบบเร่งด่วนอีหลี อ่า ถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนน่ะ บ่าวอีสานจะบ่ขัดเลยเนาะครับผมเนาะ แต่นี่มันเป็น มันเป็นคลิปที่เพิ่นลง ลงบ่ได้ทันพอห้านาที ลงบ่ทันพอนาทีอยู่แหมพี่น้อง ก็มีบางคนไปดูด แล้วก็เอามาลงทางช่องเจ้าของ ซึ่งบ่าวอีสานเคยเตือนไปแล้ว หลายคนบ่พอใจ หลายคนบล็อกบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ ซึ่งบ่าวอีสานก็ย้ำอยู่เสมอว่าบ่ได้ว่าเจ้าของดีเนาะครับผมเนาะ เพราะตัวบ่าวอีสานเองก็นำคลิปจากช่องอื่น อ่า มาลงคือกัน แต่เรารู้จักคำว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน อ่า ให้เครดิตนะครับผมเนาะ แล้วก็ให้ต้นฉบับได้ยอดวิวแบบเต็มๆก่อน ซึ่งคอนเทนต์แบบนี้เนาะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าเจ้าของช่องเพิ่นเนาะครับผมเนาะ ยอดวิวเพิ่นได้แล้ว ยอดวิวมันนิ่งแล้วเนาะครับผมเนาะ แล้วเรานำมาลง มันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คนเห็นคลิปสั้นๆเรา แล้วอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆจากทาง จากทางช่องหลัก จากทาง ทางต้นฉบับ อ่า แล้วไปค้นหาต้นฉบับ ซึ่งเราก็ให้เครดิตต้นฉบับเนาะครับผมเนาะ ใต้คลิปตลอด ซึ่งบ่าวอีสานมองว่ามันมันบ่แม่นกฎบ่แม่นระเบียบแล้วพี่น้องเรื่องนี้มันบ่มีกฎบ่มีระเบียบแต่มันคือการให้เกียรตินะครับอันนี้บ่ฮู้ว่าผู้ใดจะมองแบบใดอ่าอาจจะมองว่าบ่าวอีสานดูดอ่ามองว่าบ่าวอีสานเฮ็ดบ่ดีก็ได้เนาะครับผมเนาะแต่มุมมองบ่าวอีสานจะประมาณนี้ แล้วก็มีอีกเนาะครับผมเนาะบางเพจพี่น้องอ่ายิ่งเพจที่ใส่ชื่อว่านักร้องเนาะครับผมเนาะแล้วก็เอารูปอีหล่าน้อยเฮาอ่าเป็นรูปของอีหล่าน้อยเฮาเป็นโปรไฟล์เนาะครับผมเนาะใส่รูปอีหล่าน้อยเฮาเป็นโปรไฟล์และใส่ชื่อเพจว่านักร้องพี่น้องก็จะมักแบบเอารูปอีหล่าน้อยเฮาถืออ่าถ่ายกับพวงมาลัยเนาะครับผมเนาะถ่ายกับรางวัลแล้วไปแปะเป็นเลขหวยเชื่อว่าน่าจะผ่านตาพี่น้องอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะสำหรับโพสต์ประเภทนี้ ซึ่งก็มีหลายคนเข้าไปเตือนว่ามันบ่เหมาะสมแต่ตอนนี้ก็ยังก็ยังเฮ็ดออกมาเรื่อยๆพี่น้อง ซึ่งอันนี้บ่าวอีสานเตือนด้วยความหวังดีเลยถ้าเนาะครับผมเนาะคุณเป็น FC น้องจริงๆ อย่าเฮ็ดแบบนี้เถาะเนาะครับผมเนาะคอนเทนต์มีมากมายคอนเทนต์ดีๆมีต้องว่าร้อยแปดพันเก้าแต่คุณเลือกคอนเทนต์ที่มันเป็นแบบเนี้ยที่มันส่งผลเสียต่อศิลปินแบบเนี้ยคุณจะบอกว่าคุณสนับสนุน มันคือตรรกะแบบไหนของคุณ อันนี้บ่าวอีสานก็อยากถามคือกัน เนี่ยเว้าในคลิปเนี่ยหลายคนบ่พอใจบ่าวอีสานแล้วหลายคนบล็อกเตรียมบล็อกบ่าวอีสานเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเราก็ต้องเว้ากันแบบตรงๆแบบนี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดแหน่ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานออกมาอัดคลิปออกมาเฮ็ดคลิปเรื่องนี้เฮาบ่ได้เตะตัดขาผู้ใดดอกเนาะครับผมเนาะเพียงแต่เราอยากเตือนด้วยความหวังดีในฐานะที่เป็น FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยคนหนึ่งคือกันเนาะครับผมเนาะก็อยากเตือนสิ่งไหนที่ควรทำบ่ควรทำสิ่งไหนที่ควรรู้จักให้เกียรติอ่าสิ่งไหนที่มันเป็นการสนับสนุนน้องเนาะครับผมเนาะเฮาก็อยากเห็นตรงนั้นมากกว่า สิ่งใดที่มันจะเป็นผลลบกระทบเนาะครับผมเนาะกับน้อง เป็นผลเสียกับน้องเฮาก็บ่อยากให้เฮ็ดล่ะพี่น้องในฐานะ FC ผู้หนึ่ง ส่วนพี่น้องจะมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้พี่น้อง สิ่งที่บ่าวอีสานเฮ็ดอาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับผมเนาะแต่เราก็พยายามที่จะอ่าให้เกียรติทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะครับผม อันนี้บ่าวอีสานบ่ได้บอกว่าบ่าวคอนเทนต์บ่าวอีสานดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับผมเนาะอ่าซึ่งช่องบ่าวอีสานเนี่ยอ่าบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube เนี่ยเนาะครับผมเนาะก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ มาตั้งแต่อีหล่าน้อยเฮาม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 าใหม่ๆพู้นล่ะพี่น้องแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องนี้กันมาตลอดเนาะครับผมเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นจากทางต้นต้นฉบับเจ้าของคลิปเองอ่าซึ่งบ่าวอีสานก็เคยถามเจ้าของคลิปเพิ่นอย่างเช่นเสี่ยนนท์แบบนี้เนาะครับผมเนาะอ่าในคอนเทนต์ที่บ่าวอีสานเอาช็อตอ่าตาฮักตาฮักของอีหล่าน้อยเฮาหรือช็อตซึ้งๆของอีหล่าน้อยเฮามาตัดรวมกันเป็นคลิปเป็นคลิปเนาะครับผมเนาะเป็นการทำ reaction อ่าบ่าวอีสานขอใช้คำนี้ว่าเป็นการทำ reaction เคยถามเสี่ยนนท์คือกันว่าเสี่ยนนท์รู้สึกจั่งใดเสี่ยนนท์ก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะครับผมเนาะขนาดข้อยเป็นเจ้าของคลิปข้อยเห็นคลิปข้อยในในคลิปเจ้าข้อยก็ยังน้ำตาซึมข้อยก็ยังอ่าน้ำตาคลอนำเลย เสี่ยนนท์เว้าแบบนี้เนาะครับผมเนาะซึ่งหลายคนจะบอกว่าบ่าวอีสานดูดคลิปบ่าวอีสานนู่นนี่นั่นอันนี้ เขาเคยพูดคุยเนาะครับผมเนาะกับทางเจ้าของคลิปเพิ่นมาแล้วเนาะครับผมเนาะซึ่งมันเป็นการทำ reaction บ่าวอีสานย้ำอยู่ทุกครั้งว่ามันคือการทำ reaction นะครับผม ส่วนพี่น้องจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันกันเข้ามาได้บ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผมเนาะเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนที่ออกมาเฮ็ดคลิปออกมาเตือนก็ด้วยความหวังดีเนาะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็นเพจอ่าบ่าววิทย์เนาะครับผมเนาะแล้วก็ทางเพจนักร้องเนาะครับผมถ้าอยากสนับสนุนน้องก็ลองปรับคอนเทนต์เบิ่งเนาะครับผมเนาะคอนเทนต์ที่มันส่งเสริมน้องอีหลีอ่าก็อยากให้คิดถึงมุมนี้นะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแนวเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ